เรื่องราวความรักของคนที่มาชมคลิปนี้เป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ คุณเนี่ยเคยช้ำรัก เคยอกหัก เคยผิดหวังมาหลายครั้งแล้ว ถูกแทงข้างหลัง ถูกทำร้ายจากคนที่คุณรักค่ะ เขาหักหลังคุณ นอกใจคุณไปมีคนอื่นนะคะ คุณทุ่มเทให้เขามากมาย ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพ่อพระแม่พระที่เสียสละ แต่เขาไม่เคยเห็นในความดีของคุณเลยค่ะ นั่นคืออดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจอคนไม่ดีค่ะ อนาคตข้างหน้านะคะ คุณจะรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น ทำอะไรเพื่อตัวเอง มีพลังชีวิต แล้วตัวคุณจะดูมีเสน่ห์ขึ้น รวยขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น การงานประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ เป็นคนที่มีพลังในตนเองนะคะ เพราะว่าความดีที่คุณทำ บุญที่คุณทำ ส่งให้คุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามามากมาย ทั้งคนที่โสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ ให้คุณระมัดระวังว่าคนที่มีเจ้าของแล้วจะมาชอบคุณ เช็คให้ดีๆค่ะ มีทั้งคนโสดจริงและคนโสดไม่จริงนะคะ ไพ่สังฆราชค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุณจะเจอคู่แท้ที่ดีกับคุณจริงๆค่ะ เป็นคนที่เชื่อถือได้ เป็นคนดี มีคุณธรรมนะคะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นพ่อพระแม่พระที่คู่ควรกับคุณ ศีลเสมอกับคุณค่ะ เขาจะมาเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ ตอบแทนในความดีที่คุณทำ ทดแทนสิ่งที่ขาดหายไป ที่คุณไม่ได้รับมานานแล้ว คุณจะมีความสุขในบั้นปลายพบคู่แท้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณรักใครปรารถนาดีกับใคร ก็แชร์ไปให้เขานะคะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกกดใจกดติดตาม อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ พบรักที่ดี ร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดไปค่ะ